สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคน FC เก่า FC ใหม่นะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เช้าวันนี้ก็มาพบกับพี่ณีไลฟ์สไตล์ของเช้าวันเสาร์ ที่1นะคะ วันนี้พี่นีมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเนาะเผื่อมันจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับ หญิงไทยนะคะหญิงไทยที่พบรักกับ ผู้ชาย เฒ่าที่เกษียณหรือยังไม่ได้เกษียณนะ จะพบกันในทางไหนก็แล้วแต่นะคะใน ที่เมืองไทย ตอนที่ผู้ชายลงไปเที่ยวหรือว่าทางเว็บหาคู่นะคะ อันนี้พี่นีก็ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะเรื่องมันก็จะมีอยู่ว่า ผู้ชายนะคะ เขาก่อนที่เขาจะเกษียณอันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ชายเป็นเพื่อนกันนะเป็นหมู่กันนะเป็นเพื่อนกันนะก่อนที่เขาจะเกษียณ เขาก็ ลงไปเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะเขาจะไป ปีละครั้งสองครั้งนะคะปีละครั้งสองครั้งแล้วเขาก็จะ ไปอยู่นะคะเราก็ เราจะไม่ พี่นีจะเล่าแต่ว่าจะไม่ให้ถูกเข้ามากเนาะคือจะเอาเนื้อหน่อยๆนะ มาพูดถึงนะจะไม่ให้ถูก จะพยายามไม่ให้ถูก เจ้าของนะคะเจ้าของเรื่องราวนะคะก็คือจะไม่บอกว่าเขาไปเที่ยวตรงไหนไป ตรงไหนแล้วก็จะเป็น มันก็จะเป็น มีไม่กี่แห่งนะคะที่ว่าจะมีแหล่งที่ว่าฝรั่งลงไปพักผ่อนเนาะไปเที่ยวเนาะมันก็จะเป็นติดทะเลนะคะติดทะเล ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะเขาก็จะไปเที่ยว ประเทศไทยนะคะปีละครั้งสองครั้งนะแล้วเขาก็ เหมือนกับว่า แต่เราเป็นเพื่อนกันเนาะเขามีอะไรเขาก็จะเล่าให้เราฟังนะคะจะเล่าให้เราฟังตลอดนะคะตลอดในเรื่องราวนะ ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ พี่นีถึงได้รู้เรื่องมาเนาะ ความที่ว่า บางช่วงบางตอนที่พี่นีจะเล่าเนี่ยมันอาจจะได้ ประโยชน์ให้ผู้หญิง ไทยหลายๆคนที่ได้พบรักหรือว่าไปฝรั่ง ไปเที่ยวแล้วให้ความหวังนะคะให้ความหวัง กับเราเอาไว้ว่า ฉันจะมาหาหรือว่าฉันจะไปแต่งงานหรือฉันจะอะไรนะคะมาฟัง พี่นีเล่านะคะเล่าเรื่องนี้ก็คือ อย่างเพื่อนของพี่นีเนาะ เขาก็ ลงไปเที่ยวกันนะ เขาก็ไปเที่ยวเยอะนะคะ ไปเที่ยว 20-30 ครั้งแล้วนะคะ ที่ประเทศไทยเนาะ เขาก็ไปทีเป็นเดือน2เดือนอย่างนี้นะคะ เขาก็จะไปอยู่เป็นเดือน2เดือน แล้วเขาก็ เราก็ไม่รู้นะ เราไม่รู้เรื่องเขาหมดนะ แต่เราจะรู้สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังนะว่า มันเป็นยังไงเนาะ อย่าง ผู้ชายที่เขาฉลาดนะคะ พี่นีก็ไม่รู้อย่างเขาเล่าเนาะ เขาเล่าให้ฟังว่า เขาไม่เคยเสียเงิน ซื้อผู้หญิงมานอนนะคะ ผู้ชายนะคะ แต่ เขาเหมือนกับเขารู้มากเนาะ เขาฉลาดนะ เป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกัน แต่เขาเป็นคนมีเงินนะคะ เขาเป็นคนมีเงิน เขาก็ไปเที่ยวประเทศไทยแล้ว เขาก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ ในช่วงของ โควิดนะคะ ของโควิดที่ว่า แล้วเขาก็เหมือนกับว่า อยากช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเล่าเนาะ ผู้ชายเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปช่วยเหลือ ผู้หญิงคนหนึ่ง ให้ได้กลับบ้านเนาะ แล้วก็ส่งเงินให้ใช้นะคะ ส่งเงินให้ใช้ แล้วก็พอเขา ก็สักพักหนึ่งเนาะ ผู้ชายก็เล่าให้พี่นีฟังแล้ว ถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องนี้ไปโดนใครนะ บางคนนะ พี่นีก็ขอโทษนะ พี่นีไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ อันนี้เราเอาเรื่องราวมาเป็นอุทาหรณ์นะคะ ก็คือฝรั่งเพื่อนเนี่ยเขาก็ส่งเงิน ส่งผู้หญิงกลับบ้านเนาะ ขึ้นเครื่องบินนะ ออกจากตรงนั้นนะมา แล้วก็ส่งกลับบ้านนะคะ แล้วก็ส่งเสียให้ใช้ ตอนที่ส่งเสียเท่าไหร่พี่นีก็ไม่รู้ แต่บางครั้งบางคราวเขาก็จะเล่าให้พี่นีฟังว่า ฉันส่งให้ท่านนู้น ฉันส่งให้เท่านี้นะคะ แล้ว ผู้หญิงก็อยากจะได้รับความรักนะคะ อัน อยากรัก แบบ แท้จริงนะคะ โดยไม่อยากได้เงินผู้ชายนะ ผู้ชายก็ให้เท่าไหร่ก็เอา คือว่าไม่ขอนะคะ เป็นไม่ขอก็คืออยากได้ใจผู้ชาย อยากให้ผู้ชายรู้ว่าเราเป็นคนดีนะคะ เป็นคนดีไม่ได้รักเขาเพื่อเงินนะคะ อันนี้พี่นีจะบอกจะสอนนะ แล้วก็จะพูดให้ฟังว่า การที่เราคิดว่า เราอยู่บ้านของเรา เรากลับไปอยู่บ้านนอก ไปถางไร่ถางนาเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะคะ ขาย นิดๆหน่อยๆที่เขาส่งเงินไปให้เราลงทุนนิดๆหน่อยๆนะ เราคิดว่าเราอยู่ได้ เราอยู่รอคอยเขานะ อันนี้ฟังดีๆนะ ฟังดีๆ พี่นีอาจจะเรียบเรียงไม่ค่อยดี เพราะว่าพี่นีก็กลัวที่จะไปโดนนะ โดนเจ้าของเรื่องนะคะ แล้วไม่นานพอโควิดเปิด ซานะคะ ทางประเทศไทยเขาเปิดให้ เดินทางหากันได้ ผู้ชาย ก็ ลงไปหาผู้หญิงนะคะไปที่บ้านนะคะไป ดูลาดราวดูอะไรผู้ชายก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นเนาะ ก็ให้พี่นีคุยกับน้องเขาด้วยนะ เราก็ได้คุยกันแล้วก็ถูกคอกับน้องเขาด้วยนะชอบน้องเขาน้องเขาตรงดีนะเป็นน่ารัก แต่พี่นีเป็นคนกลางนะคะพี่นีจะพูดอะไรมากไม่ได้นะคะทุกคน พี่นีก็ได้แต่พูดว่าเอาเงินเขาบ้างนะคะเอาบ้างนะคะเงิน <laughs> อย่าไปซื่อกับเขามากนะคะ เพราะว่าการที่เราอยู่ตรงนี้นะคะเราอยู่กั้นกลางเราจะรู้นะคะเราจะรู้ว่า อะไรแต่ทางนู้นอยู่ไกลกันเราไม่รู้เรื่อง ผู้ชายก็ลงไปหาผู้หญิงนะคะเราลงไปหาผู้หญิง แล้วก็ไปเที่ยว แล้วก็ คงจะไป1 เดือนนะคะไป1 เดือนนะคะไป หาผู้หญิงที่บ้าน แล้วก็พากันไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวแล้วผู้ชายอ่ะ ก็ไปเที่ยวกับผู้หญิงแต่ดันไปปิ๊ง กับผู้หญิงคนอื่นโดยสายตานะคะสายตา แต่ผู้ชายให้ความหวังอะไรกับผู้หญิงก็ไม่รู้น้องเขาก็จะพูดบอกว่าพี่หนูอยากจะไป ที่สวิตเซอร์แลนด์ หนูทำอะไรได้ทุกอย่างงานนวดหนูก็ทำได้ งานสวนหนูก็ทำได้อะไรอย่างนี้นะ เราเป็นคนกลางเราพูดไม่ได้นะคะเราพูดไม่ได้นะคะก็พี่นีก็พูดไม่ได้ การที่ผู้ชายเขาก็ยังไม่ได้หย่ากับภรรยานะคะ คือผู้ชายก็คงจะไปให้ความหวังอะไรนะคะคงจะไปพูดให้ความหวังผู้หญิงนะคะ เมื่อผู้ชาย ไป1 เดือนนะคะก็กลับมานะคะกลับมา อีกไม่กี่เดือนนะผู้ชายก็ลงไปที่ประเทศไทยอีกนะคะลงไปประเทศไทยไป หาผู้หญิงที่เขาปิ๊งนะคะเขาแอบปิ๊งกันยังไงก็ไม่รู้นะแอบเขาก็ไปตามไปที่แหล่งนั้นนะคะ แหล่งท่องเที่ยวนะที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะก็ไปปิ๊งกันนะ แล้วก็ ปล่อย ผู้หญิงคนนั้นนะปล่อยพี่นี่ก็มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจทำไมเขาไม่ให้เรา แลกเบอร์โทรศัพท์กับน้องเขาเพราะกลัวเขากลัวนะ การที่ว่าเราได้คุยกับน้องก็คือว่าผู้ชายให้พี่นี คุยนะคะเวลาเขาโทรหากันเราก็คุยนะเราคุยกันแล้วก็ถูกคอนะน้องก็เป็นคนตรงน่ารักนะคะ แล้วนี้ พอผู้ชายเขากลับ เขามาที่นี่กลับมาสวิตเซอร์แลนด์ไม่กี่เดือนเขาก็ลงไปที่ประเทศไทยอีกนะคะอันนี้เขาลงไปนานนะคะเขาลงไป2 เดือนเกือบ2 เดือนนะคะเพราะเขาเกษียณ เขาไปตั้งแต่เขาเป็นหนุ่มๆกันนะคะตอนรุ่นไหนก็ไม่รู้นะเขาไปตั้ง20-30 ครั้งนะคะไปเที่ยว ทุกปีนะคะแต่ช่วงที่เขาเกษียณเขาก็สามารถจะไป ได้นะครับจะไปปีละ2 ครั้ง3 ครั้งเขาจะไปเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะว่าเขา เกษียณแล้วเขามีธุรกิจนะเขาก็มีเงินเยอะนะ เขาก็สามารถที่จะไปได้เนาะ แต่นี้เขาก็ไปเจอเด็กไปหาเด็กนะเด็กมากนะคะเด็กสวยนะคะเด็กสวย อันนี้เขาก็จะทุ่มหน่อยนะ เขาจะทุ่มหน่อยนะคะทุกคน เขาจะทุ่มหน่อยแต่นี้การที่ว่าพี่นีไม่ค่อยพอใจนะคะมันเป็นเรื่องของฝรั่งนะมันเป็นเรื่องของเพื่อนที่ว่าเขาจะมีเงินเขาจะไปซื้อใครให้ใคร ส่งเสียใครมันก็เรื่องของเขานะแต่แบบพี่นีจะเก็บความรู้สึก เห็นใจน้องคนนั้นนะคะน้องคนที่ดีนะคะที่ว่า อยากได้เขา โดยที่ว่าไม่อยาก ไม่รบกวนเรื่องเงินเขานะ อันนี้เดี๋ยวพี่นีจะมาพูด แต่ ผู้หญิงคนใหม่นี่นะคะที่เขาไปเจอนะคะ เขาจะส่งเงินประจำนะน้อง ผู้หญิงใหม่นี่ก็จะมีเรื่องการที่ว่าจะส่งเงินประจำนะจะมีแต่เรื่องส่งเงินเรื่องให้ทางเพื่อนนี่ผู้ชายนี่ก็ส่งเอาส่งเอาส่งเอานะเขาก็ไม่รู้นะพี่นี่ก็ไม่รู้ว่าเขาส่งยังไงนะ การที่ว่า ตอนนี้เราผิดกันแล้วนะเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะเพราะคำที่ว่าพี่นีเข้าไปอยู่กองกลางพี่นีก็เลยไม่อยากยุ่งกับเพื่อน คนนี้นะคะเพื่อนผู้ชาย ของพี่นีนะคะเพราะว่าพี่นีไม่อยาก จะรับรู้เรื่องอะไรนะคะเพราะว่าการที่ว่า เขามีทั้งประเทศมีทั้งผู้หญิงที่ประเทศไทยมีทั้งผู้หญิง อยู่ทางนี้นะคะเขาก็จะมีแต่การใช้เงินนะคะการใช้เงิน แล้วตอนนี้เราก็ไม่อยากที่จะอยู่กองกลางที่จะปากรับรู้นะเพราะปากเราไม่ดีนะปากไม่ดีเดี๋ยวเราพูดนะคะเราพูดนะเพราะการที่ว่าเขาคุยโทรศัพท์เนี่ยเขาจะยืนเฝ้าเนาะเวลาเขาส่งให้เราคุยกับผู้หญิงของเขาทางเมืองไทยเนาะแล้ว ผู้หญิงทางนี้นะ มันก็จะมีเรื่องราวอะไรแบบนั่นนะบางทีเพื่อนเราเขาก็จะหงุดหงิดนะเขาจะหงุดหงิดในการใช่ไหม คุยกับเราแล้วแบบว่า เธออยู่ที่ไหนมาคุยโทรศัพท์ให้ฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยกันอะไรอย่างเงี้ยอยาก ให้เรา เป็นสื่อกลางนะคะ สำหรับน้องๆที่อยู่เมืองไทย ของเขาเนาะ แล้วการที่ว่าเรา จะพูดให้ฟังนะว่า อย่านะคะ ถ้าเราเรื่องเงินนี่นะคะทุกคน อย่าไปคิดนะคะว่า เราผู้ชายนะคะเขามีที่ไปนะให้แก่นะแก่แค่ไหนถ้าเขามีเงินนะ เขาจะมีการอิ่มตัวเขาจะมีการเบื่อนะคะมันจะเบื่อแล้วผู้ชาย ที่เขามีเงินเนี่ยเขาไม่พอนะคะเขาไม่อิ่มนะคะเขาไม่อิ่ม สิ่งไหนที่เขาถูกใจเขาก็จะรีบให้ ในตอนที่เขา รักเรานะอันนี้เราจะมาพูดถึงเราลืม น้องๆ ทางเมืองไทยนะคะที่ คนที่เราพูดถึงนะอันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องราวของความเป็นจริงนะว่าการที่ว่า ถ้าสมมุติว่า ผู้ชายที่เขา ยังติดต่อกับเราอยู่นะคะ ที่เขาพูดอย่างให้ความหวังเราอย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะอย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะ ถ้าอย่าไป วัดกันนะคะว่าใจซื้อใจอย่าไปวัดนะคะว่าฉันมีใจให้เขาฉันดีฉันเป็นคนดีเขาจะต้องเห็นความดีของฉันเขาจะต้องมารักฉันเขาจะต้องกลับมาเพราะว่าความดีของฉัน มันไม่มีแล้วนะคะความดีตอนเนี้ย มันไม่มีนะคะการสร้างความดีนะคะ มันจะต้องใจซื้อใจนะมันสำหรับผู้ชาย ประเภทนี้นะประเภทนี้นะคะที่ว่า เขาให้เราอุ้ยทำไมเขาดีจังนะคะเขาดี เขาให้เราต้อง 20,000 30,000 เขาให้เรานะอย่างงู้นอย่างนี้นะตอนนี้เขาไม่ให้เราก็ไม่เป็นไรแต่ทำไมที่เขาไม่ให้เรานะคะไม่ได้หมดตัวนะคะเขาไม่ได้หมดตัวนะคะคือว่าเขา มีที่อื่นให้นะคะทุกคนเขามี ตรงอื่นแล้วเขาได้มากกว่าเราอีกนะคะอันนี้พี่นีมาพูดให้ฟัง ถึงเรื่องราวนะคะและอีกอย่างนึงการที่ว่าเราคบกับผู้ชายเรา เขาให้ความหวังว่า เดี๋ยวฉันจะพาเธอมาเที่ยวฉันจะลงไปแต่งงาน คือว่าผู้ชายอ่ะเราไม่รู้นะคะว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริง สมมุติว่าผู้ชายเขายังไม่หย่าร้าง ถ้าเกิดสมมติว่าหย่าร้างแล้วมันก็จะต้องรอถึงพี่นีไม่รับประกันนะว่าเขาจะรอปีหรือ2 ปีหรือ4 ปีพี่นีไม่รู้เนาะถ้าใครรู้พี่นีก็ขอโทษด้วยนะว่า ถึงจะแต่งงานใหม่ได้นะคะคน คือว่า เพราะว่าการ แต่งงานที่นี่นะคะการที่ว่าแต่งงานผู้ชายจะแต่งงานเขาจะต้อง ส่งอะไรอยู่ วันคลิปหลังถึงค่อยมาคุยกันนะเรื่องนี้เนาะพี่นี จะไม่คุยสิ่งที่เราไม่แน่นอนไม่รู้ชัดนะคะ สิ่งที่เรารู้ก็คืออยากเตือนนะอยากเตือน ทุกคนนะคะอย่า คิดว่าใจวัดใจใจซื้อใจใช้ใจนะ ใจเราเป็นคนดีเขาจะต้องอยู่กับเราเขาจะต้องรักเรา วันหนึ่งเขาจะต้องเสียดายเรา เขาจะต้องหึงหวงเรา ผู้หญิงมันเยอะเยอะมากนะคะที่เขาจะไปนะเขาไม่มาเสียดายเราหรอกเขาไม่ได้มาหึงเราหรอก เขามีที่ไปนะคะเราเวลาเขาทิ้งเราไปเราไม่ได้อะไรเลยเราเจ็บนะเราช้ำ พี่นีก็เป็นคนเรียบเรียงเรื่องราวไม่ค่อยจะได้นะคะเพราะสมองพี่นีก็ไม่ค่อยจะดีนะคะการ เล่าเรื่องอันนี้เรามาพูดถึงเฉยๆว่า คำมั่นสัญญามันไม่มีเนาะคนน่ะบางผู้ชายถ้าเขาจะทำเขาทำเลยนะ ถ้าเขาอยากได้ผู้หญิงเนี่ยเขาจะทำเลยนะเขาอยากแต่งเนี่ย ลำบากแค่ไหนเขาก็จะลงไปเขาจะสู้นะถ้าเกิดเขารักเราจริงๆนะ เราจะดูการกระทำจะอยู่ในการที่เราอยู่ด้วยกันเรา ดูนะคะเราดู ผู้ชายอ่ะถ้าเขารักเราจริงนะคะเขาอยากได้เรา ให้มันลำบากแค่ไหนเขาก็ข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะไปการแต่งงานการอะไรเนี่ยมันยากนะมาต่างประเทศ แล้วอย่างที่ว่า เราต้องใช้เวลานะการเวลานะการเวลา เนี่ยมันยากเนาะพี่นี่ก็เล่าไม่ค่อยจะเป็นอีกแต่มันเรามาเล่าถึงว่า อย่างปาเล่ พี่นีเคยคิดว่า ถ้าเกิดว่า พี่นีไปมีใหม่พี่นีเจอคนดี เราไม่สามารถที่จะคิดได้ว่าเขาจะเสียดายเราไหมนะคะแฟนพี่นีนะป๋าเหล่ เขาจะคิดเสียดายเราไหมแต่เพียงแต่ว่า เราไปแล้วก็คือมันไม่ได้เจอกันนะคะคือว่าเราคิดว่าเราเป็นคนดีก็คือว่าคงจะมา ถ้า เราก็ไม่รู้นะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ว่าเราเลิกลากันไปแล้วเขาจะเสียดายเราไหมเขาจะเสียใจไหมเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะคือว่าเราก็จะไม่มองเราก็จะไม่เห็นกันนะวันนี้พี่นีก็ยังไม่ได้เจอ คน ที่แน่นะคะพี่นีก็ ไม่เปิดตัวนะพี่นีก็มีคบค้านะคะแต่ว่า ไม่ไปไกลนะคะเพราะว่า พี่นีจะดู ผู้ชายนะคะ ดูนานๆเราต้องดู พี่นีมีโอกาสนะคะมีโอกาสอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เราจะดูพฤติกรรมของผู้ชายที่เขาจะเดินเข้ามาในชีวิตตอนนี้ก็ป๋าเลก็ให้แกอยู่ของแกอย่างนี้ไปนะคะเราก็ เจอกันเที่ยวกันก็คุยกันอย่างเรื่องของพี่นีเนาะเราก็จะมานั่งคิด ว่าวันหนึ่งถ้าพี่นีเจอคนดีพี่นีก็ไปนะคะแต่ว่ามันจะมีวันนั้นไหมแค่นั้นเองเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเขาจะเสียใจหรือไม่เสียใจนะคะว่าวันที่ไม่มีเรา ก็ไม่มีเขานะคะพี่นีก็มานั่งคิดว่า เรา จะจินตนาการเองไม่ได้นะคะว่า เราเป็นคนดีเขาจะต้องรักเราเขาจะต้อง ผู้ชายส่วนมากนะคะส่วนใหญ่นะสมัยนี้นะ เยอะมากนะคะที่ว่า รัก คนตอแหลนะคนที่แบบโกหกตอแหลปิ้นป้อน ไม่ใช่ว่าปิ้นป้อนอะไรนะ คือรู้จักพูดนะรู้จักพูดนะคะ พูดตรงๆเขาไม่ชอบนะ พวกนี้เขาไม่ชอบนะคือว่าไปเจาะใจเขานะไปเจาะใจดำเขานะแล้วเรา เอาความซื่อ เข้าก็ไม่ได้นะคะเข้าไม่ได้นะเขาจะว่าเราไม่ทันสมัยนะเขาจะว่าเรา ซื่อบื้อ <laughs> ฉันไม่เอาหรอกผู้หญิงคนนี้มัน นั่นไปมันผู้ชายเขาชอบนะชอบผู้หญิงที่แบบว่า ดัดจริตอะไรหน่อยนะคะแบบ แบบอะไรอย่างนี้นะคะแบบว่ามันเนี่ยดูแพงนะดูแพงนะคะผู้ชาย แต่ส่วนที่ว่าผู้ชายดีๆนะคะที่เขาอยากได้เราไปเป็นเมียนะเขาจะเอาตัวตนของเรา เขาจะชอบเรา เขาจะโทรหาเรา เขาจะมีความรู้สึกว่ากลัวเรา จะหลุดมือนะกลัวเราจะสูญเสียเราคือ เขาพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเอาเราไปอยู่ในมือเขาเอาให้ได้นะคะคือ คนดีนะผู้ชายดีถ้าผู้ชายไม่ดีนะเขา ในช่วงแรกๆอะรีบเอาไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าจะหลอกเขานะเราไม่ได้หลอกเขานะก็คือว่าเรามาพูดถึงว่า เขาเคยให้เรามาเยอะแล้วตอนนี้เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไร บางทีเราคิดเองเออเองนะคะว่าความดีของเรานะคะความดี ผู้ชายในประเภทมองความดีของเรานะคะก็จะมีนะคะมีเราเก็บ ความดีของเราเอาไว้นะคะเอาไว้ให้ผู้ชายคนนั้น แต่ผู้ชายที่แบบว่าโอ้ย วันนี้ฉันไม่มีแล้วนะ วันนี้ฉันหมดแล้วฉันเคยให้เธอมาเยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเราก็ ก็ไม่เอาของเขานะคะเราก็ไม่เอาของเขาแล้วเพราะว่าก็ให้เรามาเยอะอันนี้เราก็มาเตือนกันเฉยๆว่าการที่ว่าวันนี้เขาไม่ให้เราเพราะเขาเบื่อเราแล้วนะคะเขาไปมีที่อื่นให้นะคะเราก็ให้เยอะกว่าเราอันนี้เรามาพูดถึง คือว่าไม่อยากจะให้ ถูกตัว เจ้าของเรื่องนะคะคือว่าเราหยิบเอามาพูดเตือนนะคะว่า แล้วผู้ชายเดี๋ยวคลิปหน้าพี่นีจะมาคุยถึง ผู้ชายเกษียณเงินเดือนนะคะ แล้วก็ ผู้ชายที่กินเงินพิการอย่างพี่นีนะคะว่าเงินเดือนเขามาอย่างไงเขาสามารถอย่างเงินเดือนพิการเนี่ยเราไม่เขา คนพิการเงินเดือนเขาคิดให้แค่คนเดียวนะคะคือคนเดียวคือว่าไม่สามารถที่ว่าจะ เลี้ยง คนอื่นได้นะคะสมมุติว่าเขาเหลือหรือว่าเขาพยายามประหยัดนะคะเขาแบ่งปันไปให้ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันคลิปหน้านะสำหรับคนพิการกับคนเกษียณว่าเงินเดือนนะคะเงินเดือนเกษียณระดับสูง เกษียณระดับเงินเดือนต่ำนะคะมันจะมาอย่างไงที่ว่าคนที่อยากได้สามีเกษียณสามีแก่นะคะว่าคนที่เขาเป็นยังไงนะคะเราแล้วก็บางคนนี่เขาจะไปให้ความหวังกับผู้หญิงนะคะ อย่างที่ว่าพี่นีมาเก็บมาสะท้อนในหัวใจนะคะว่า คือว่าทำไมพี่นีวันนี้เอาเรื่องนี้มาพูดนะคะก็เพราะว่า ยามที่ว่าเพื่อนคนนี้นะเพื่อนฝรั่งคนนี้นะ เขา ต้องการความช่วยเหลือเขาจะโทรมาหาพี่นีนะเขาจะมาขอให้พี่นีไปช่วยทำนู่นทำนี่นะ แต่ว่าพี่นีก็ถึงได้ รับรู้เรื่องอะไรมาใหม่ๆนะคะก็เลย ไม่อยากเข้าไปยุ่งเนาะก็เลยได้ว่า เอามาเล่าสู่น้องๆที่อยู่ทางประเทศไทยแล้วได้พบรักกับผู้ชายที่ลงไปเที่ยวแล้วก็ หวังนะคะหวังว่าเดี๋ยวฉันจะได้มาใช้ชีวิตอยู่กับเขาฉันจะเดินทางมาอย่างผู้ชายส่งเงินไปทำพาสปอร์ตนะคะ เขาก็สามารถทำเราไปสามารถทำพาสปอร์ตเก็บไว้ เก็บเอาไว้เผื่อ มันไม่เสียหลายแต่ผู้ชายเขา ไม่ใช่ว่าเราทำพาสปอร์ตเสร็จแล้ว แล้วเราหวังนะคะว่าเดี๋ยวเราจะได้มากับเขานะคะการที่ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงนะ <laughs> ก็นอนคิดทั้งคืนนะว่าเราจะเอาเรื่องนี้มาพูดท่าไหนนะคะเพราะว่า คนที่เราพูดถึงนี่เขาถ้าดูคลิปพี่นีเขาก็จะรู้นะคะจะรู้ว่าพี่นีพูดถึงใครแต่ว่าพี่นีขอโทษนะพี่นีไม่ได้เอ่ยชื่อนะ <laughs> ไม่เอ่ยชื่อ แล้วเพราะว่าเรื่องราวบางเรื่องบางช่วงบางตอนอาจจะ ช่วยเหลือ ผู้หญิงที่ใจดีนะผู้หญิงดีๆไม่ใช่ว่าดีๆผู้หญิงที่ใจดีที่คิดว่าจะใจ ซื้อใจนะ เอาความดี แลกกับคน บางคนที่เขามองไม่เห็นนะคะเขามองไม่เห็นบางคนก็จะมองเห็นแต่ความดีของเราเราก็เก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เพราะความดีมันจะอยู่คู่ตัวเราแต่เพียงแต่ว่าให้เรา ระวังตัวเฉยๆนะคะเรื่อง ฝรั่งเฒ่านะฝรั่งโกหกฝรั่งอะไร มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะทุกคนไม่ใช่ทุกคนเรามาพูดถึงคนบางคนนะแล้วก็เยอะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ผิดพลาดประการใดพี่นีก็ขอโทษนะคะก็อยากเอามาเล่านะคะก็ พี่นีก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยเล่าเรื่องอะไรก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวมันก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะสวัสดีค่ะ